สวัสดีครับผมนายณัฐสิทธิ์บุรชัดครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ศิลปินกันครับซึ่งเป็นรุ่นพี่ของเราที่เรียนจบจากที่นี่ไปครับวันนี้เราจะมาแนะนำตึกภาคของเราครับตามมาเลยครับ นี่คือส่วนด้านหน้าของตึกภาคครับ ครับใช่ครับมีขยะด้วยเราต้องเก็บรักษาสุขภาพให้รักษาบ้านบ้านของเราครับเป็นบ้านตามเข้ามาเลยครับ นี่คือนิสิตของเอกดุริยางคศาสตร์สากลครับตามมาอีกครับ ครับผม ทำอะไรครับผมอ๋อพอดีผมกำลังทำรายงานอยู่ครับ
อ๋อครับผม
นี่ครับด้านด้านซ้ายมือของเราจะเป็นห้องเปียโนนะครับอ่านี่ดูเลยมีเปียโนอยู่หลายหลังมากครับ อ่าทีนี้มาดูด้านขวาบ้าง ด้านขวาจะเป็นห้องพักอาจารย์ ครับใช่ครับ อ่า นี่ห้องซ้อมครับห้องซ้อมดนตรีวงสตริง วงต่างๆทุกคนจะต้องมาจองห้องซ้อมก่อนที่จะเล่นครับนี่ดูไปครับจองห้องซ้อม แล้วก็ด้านนี้เป็น เก้าอี้ไว้นั่งพักครับ ตอนนี้มีพัดลมติดแล้วนี่ ตอนนี้ตามมาดูด้านหลังบ้างครับ นี่ครับด้านหลังของเราจะเป็นเวทีไว้เล่นดนตรีครับ อ่าด้านนั้นจะเป็นโซนที่นั่งของผู้ชมครับ บรรยากาศจะคล้ายๆฮอลล์ครับนี่ด้านหลังเลย ครับผมนี่คือ ตึกภาคของเราครับซึ่งวันนี้เราจะสัมภาษณ์ศิลปินก็คือรุ่นพี่ของเรานั่นเอง
Action.
สวัสดีครับผมนายณัฐสิทธิ์บุรชัด รหัสนิสิตห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดครับคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกดุริยางคศาสตร์สากลครับวันนี้เรามาสัมภาษณ์ศิลปินนะครับซึ่งเป็นรุ่นพี่ของเราที่เรียนจบจาก ที่นี่ไปครับ สวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีครับ
อ่า
ครับผม
พี่แบงค์ช่วยแนะนำตัว
แนะนำครับ
สักนิดหน่อย
ครับผมพี่ชื่อนายพีระพงศ์นะครับทวีเลิศสกุลนะครับก็ชื่อเล่นชื่อพี่แบงค์นะครับ จบจาก จบ จากที่มหาวิทยาลัยทักษิณ คณะศิลปกรรมศาสตร์เอกดุริยางคศาสตร์สากลนะครับเครื่องมือเอกยูโฟเนียมนะครับ ครับผม
แล้วพี่แบงค์ทำงานที่ไหนตอนนี้
ก็ พี่เป็นครูพิเศษอยู่ที่โรงเรียนแสงทองวิทยาครับผมอำเภอหาดใหญ่นะครับ
อ๋อแล้วพี่จบมัธยมจากที่นั่นด้วยใช่ไหม
ครับผมจบจากที่นั่นเลย
ครับ ทำไมพี่แบงค์ถึงเริ่มเล่นดนตรีครับพี่เริ่มยังไงใครเป็นคน ให้เริ่มเล่น
อ๋อครับผมคือพี่เริ่มเริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่ป .ห้า ครับป .ห้า คือเกิดจากแบบเดินแล้วก็ไปเห็นรุ่นพี่เนี่ยครับแบบเล่นวงโยธวาทิตเดินแถวกันอะไรเงี้ยก็เลยเกิดความสนใจว่าเอ้ย ทำไมเขาต้องทำกันอย่างนี้ทำไมเขาต้องซ้อมกันอย่างนี้อะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบอยากจะเล่น แล้วก็ สนใจขึ้นมาครับ
พี่สนใจวงโยใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ครับผม
พี่สนใจเครื่องดนตรีเอกของพี่นี่คืออะไรครับ
คือก็เครื่องมือเอกของพี่ก็คือยูโฟเนียมครับมันเกิดจากแบบ คือรุ่นพี่อ่ะเขาให้เลือกเครื่องแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าคิดยังไงพี่พี่ เลือกเครื่องนี้แล้วก็ ก็เล่นไปเรื่อยไม่ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนเครื่องเลยครับครับผม
แล้วพี่ชอบมันตรงไหนครับ
ตรงที่ ที่ ที่มัน มีเอกลักษณ์ของของเขาครับเรื่องเสียงอะไรเงี้ยมันจะคล้ายๆเป็นเสียงเทนเนอร์เหมือนคนร้องลายเทนเนอร์อะไรเงี้ยพี่ก็เลยชอบตรงเนี้ยครับผม
อ๋อพี่ชอบแล้วก็พี่ชอบวงโยด้วย
ใช่ โวกโยด้วยใช่ครับ
ก็เลยเล่นยูโฟเนียมครับ
ใช่ครับผม
แล้วพี่สามารถเล่นเครื่องดนตรีชนิดอื่นได้ไหม
ได้ครับพี่ก็เล่นเปียโนก็เล่นได้ครับกีตาร์ก็เล่นได้เบสก็เล่นได้ ในพวกพวกที่คล้ายๆกับยูโฟเนียมก็ทรอมโบน
ครับ
อ่าทูบาพี่ก็เล่นได้ครับครับผม
อ๋อเล่นได้หลายเครื่องเลย
ครับผมได้ครับผม
แล้ว
ก็
ประวัติการเล่นดนตรีของพี่ครับมีประวัติผลงานอะไรบ้างที่พี่ได้เล่นมา
อ๋อ ได้ครับ
สำคัญสำคัญ
อ่าตั้งแต่ที่พี่เล่น ตั้งแต่ป ห้าจนถึงตอนนี้ครับพี่ก็ช่วงมัธยมนี่พี่ก็เล่นเป็นวงของเครือของโรงเรียน ก็นั่งเป็นเขาเรียกเป็นโน้ตหนึ่ง ก็เล่นเป็นวงซาเลเซียนะครับซาเลเซียนแบนด์ซิมโฟนิกนะครับ อ่าเล่นไป จนมห้ามหกเนี่ยเล่นแล้วก็พอจบมาตอนตอนจบก็ได้ร่วมกับวง อ่าสกายวิน มาสองปี
ครับ
ก็ แล้วก็มา มาอยู่กับวง เอส วาย โอ ก็คือสงขลายูทออเคสตราก็เขาได้เชิญไปร่วมครับแล้วก็มา อยู่ที่มอทักษิณเนี่ยครับก็ได้อยู่ในวงปริชาติวินออเคสตราก็ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เนี่ยก็คือซ้อมตลอดเลยแล้วก็บิ๊กแบนด์บิ๊กแบนด์แจ๊สก็ได้อยู่ด้วยของ ที เอส ยู Big Band Jazz
ครับ
ก็เล่นทรอมโบนสามอยู่ อ่าเล่นมาตอนปีสามปีสี่ครับผมแล้วก็ เอ่อ แล้วก็มีมีวงที่ไปเล่นร่วมกับน้องๆเขาก็เป็นพวกวง วงพระศรีนครินทร์อะไรครับแข่งเป็นแข่งแบบเซาวินภาคใต้ ก็ ก็ได้ร่วมกับน้องๆเขาด้วย
แล้วรางวัลที่พี่ได้มานี่
อ๋อครับผมเรื่องรางวัลนะครับพี่ก็มีเคยแข่งของพระศรีนครินทร์ของที่ภูเก็ตเนี่ยพี่ก็ได้เป็นวง symphonic band ที่หนึ่งของภาคใต้ ครับผมแล้วก็ อ่าแล้วก็มีเป็น marching band marching band ของ สมิลาก็ได้ที่สามของประเทศ
ครับ
แล้วก็วง ของพี่ที่ผ่านมาผลงานที่ผ่านมาก็คือได้ไปเป็นวิทยากร ของโลบาส ของเครื่องเครื่องเนี้ยเครื่องเอกของพี่ครับที่สวนโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีครับที่ได้ไปแข่ง World Music นะครับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์
ครับแล้วก็
เผื่อคาเดก็ได้ที่หนึ่งของโลกมาครับ
ของโลกนะครับได้ยินไหมครับนี่ครับ
ครับผม
นี่คือผลงานระดับโลกคนระดับโลกนั่งอยู่กับผมตรงนี้ครับ
ครับผม
แล้วผมอยากทราบอุปสรรคบ้างพี่คือพี่มีอุปสรรคอะไรบ้างมีคนไม่สนับสนุนมีคนต่อต้านพี่ไหม
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ครับอุปสรรค
ครับผมได้ครับ ก็ ก็มีบ้างครับแต่ส่วนใหญ่คือครอบครัวพี่ก็คือก็คือสนับสนุนพี่คือคิดคิด อะไรก็คือได้หมดเลยคือก็คือไม่ได้ตามใจนะแต่คือแบบมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะแล้วก็แต่ว่า มีก็เป็นพวกครูบ้างอะไรเงี้ยมันเป็นธรรมชาติของนักดนตรีอยู่แล้วที่แบบ
ใช่ครับ
คนไม่ชอบเราอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจุดจุดหนึ่งที่เรา เดินมาถึงแบบ จุดจุดหนึ่งที่เราจบแล้วเราอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจเราว่าเออเราก็ทำได้นะเราก็ไม่ใช่เราไม่เรียนเราเราก็คือเป็นคนเรียนเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับผมครับโออันนี้มาถึงแนวเพลงบ้างครับแล้วพี่แบงค์ชอบชอบเพลงแนวไหนครับ
ครับผม อ๋อถ้าใจพี่เลยนะถ้าพี่ชอบเพลงพี่ชอบแบบ แนวอินดี้อะพวก อะไรก็เรียก alternative rock อะไรเงี้ยพวก Modern Dog อะไรเงี้ยพี่ชอบมากเลย
อ๋อ ชอบเพลงร็อก ครับผม
อ่า
พี่ชอบเพราะว่าอะไร
ครับผม แบบ มันแหวกแนวอ่ะพี่พี่ไม่ชอบเป็นคนที่อยู่ในกรอบอ่ะ
ครับ
เออพี่ชอบแบบอยู่ข้างนอกกรอบอะไรเงี้ยเออแล้วก็ แต่แต่ที่พี่เล่นเล่นแบบเป็นเครื่องเอกเลยนะพี่จะเล่นแบบเป็นเพลงคลาสสิก
ครับ ครับ
เออเป็นเพลงคลาสสิกหน่อยเพราะว่าเพลงพวกยูโฟเนียมเนี่ยเขาจะบังคับก็คือให้เราเล่นเป็นคลาสสิกอยู่แล้ว
ครับ
ในในเพราะมันเป็นแบบยังไงยุคตั้งนานแล้วอะ
ครับ
แต่ว่าเราก็สามารถดัดแปลงที่จะเล่นแบบเออเพลงป๊อปได้เพลงร็อกได้อะไรเงี้ยแต่พี่ชอบก็คือ ถ้าชอบชอบการฟังก็คือพวกแนวแนว alternative rock แต่ถ้าชอบเล่นเครื่องเอกก็คือคลาสสิก
อืมแล้วยังชอบแนวอื่นไหมครับเหมือนแนวคลาสสิกที่พี่เล่นนี้พี่รู้สึกชอบมากไหม
ก็ อ๋อ ชอบพี่ชอบคลาสสิกคลาสสิกแล้วก็แจ๊สก็ก็ชอบชอบฟังแจ๊สพวก
ครับ
ฟังก็ฟังฟังเกือบหมดนะพี่ฟังเพื่อแบบ เพื่อได้รู้ว่าเขา เราได้แบบเอาไปพัฒนาว่าเราจะต้องเล่นยังไงอะไรเงี้ยในแนวเพลงแต่ละแนวครับผม
ครับใช่เป็นนักดนตรีต้องฟังทุกแนวครับ
ใช่ต้องฟังทุกแนวครับ
ใช่ครับโอเคครับอ่าแล้วข้อคิดที่พี่ได้จากการเล่นดนตรีนี้พี่ได้ข้อคิดอะไรบ้าง
ข้อคิดเอ่อพี่ได้พวก แบบแนวปฏิบัติมากกว่าก็คือแบบให้เราเป็นคนต่อเวลาตรงต่อเวลามีระเบียบวินัยเนี่ยก็คือเรื่องการซ้อมการ ก็ การมาซ้อมการนู่นนี่นั่นอ่ะของ วงโยที่เขาจัดระเบียบไว้อ่ะ
ครับ
ครับผม
แล้ว ช่วยฝากข้อคิดให้คนที่เล่นดนตรีอยู่น้องๆ ที่เพิ่งเริ่มเล่นดนตรีหรือว่าหัดเล่นมานานแล้วอย่างเงี้ย
ครับผม อ๋อครับ
ก็
คือ
ฝากวิธีการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยวิธีการคิด เทคนิคครับ
ครับ คือดนตรีมันบางคนจะคิดว่ามันเป็นเรื่องยากอะไรเงี้ยเราอย่าคิดว่ามันยากถ้าเรายังไม่ทำดี เราลองลองทำก่อน อ่าแล้วถ้าทำไม่ได้ก็คือ มันต้องเกิดกับการที่ว่าการเล่นดนตรีเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เราต้องทำซ้ำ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 แล้วมันจะเกิดผล สมมติว่า น้องอยากจะเก่งแต่สมมติว่าถ้าเราซ้อมน้อยมันก็จะได้ในที่เราซ้อม เวลาเท่านั้นอ่ะ อ่ามันก็ต้องเกิดจากการซ้ำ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 ตลอดเวลาแล้วก็แนวคิดส่วนใหญ่ก็คือ สมมติว่าเรามีเวลาน้อยเรามีเท่าไหร่เราก็ จัดสรรเวลาให้ซ้อมให้ให้ให้ได้อะ เออในหนึ่งวันเราต้องซ้อมให้ได้สัก สมมติว่าเรามีซ้อมได้แค่หนึ่งชั่วโมงเราก็ซ้อมหนึ่งชั่วโมง อืมเราอย่าเว้นสักเราอย่าเว้นแบบในการซ้อมอ่ะคือซ้อมให้ได้ทุกวันทุกวันต้องซ้อม ครับผม
แล้วผมอยากรู้แรงบันดาลใจของพี่ครับ
ครับแรงบันดาลใจของพี่ก็คือ คือครอบครัวครับคืออยากให้ เออแบบเขาได้ภาคภูมิใจในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมแล้วนักดนตรีที่พี่ชื่นชอบนี่
ครับนักดนตรีที่พี่ชื่นชอบก็ เป็นเป็นแบบ ระดับโลกก็คือเป็นเป็นเครื่องเครื่องมือเอกพี่เลยก็คือสตีเวนมีนะครับคือแบบพี่เห็นเขาเล่นทุกครั้งพี่ก็แบบดูว่าเนี่ยแบบเราต้องเก่งให้ได้แบบคนเนี้ย
ครับ
ครับผม
ครับพอเห็นคนเก่งๆแล้วมันฮึดทุกทีนะครับ
ใช่ ใช่มาทุกทีเลยครับ
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่แบงค์มากครับที่มาช่วยให้ผมสัมภาษณ์ครับ
ครับผม ครับ
ให้ทุกคนได้รู้ข้อคิด การเล่นดนตรีเราต้องอย่าท้อครับ ต้องซ้ำเรื่อยๆซ้ำเรื่อยๆดนตรีไม่มีทางลัดครับ ทุกคนจะบอกว่าอยากเล่นเก่ง
ใช่
อยากเล่นให้ เก่งกว่าคนนั้นเก่งกว่าคนนี้ ทุกคนไม่มีใครเก่งครับ ทุกคนมีความเก่งของอยู่ที่ตัวเองครับ แต่ว่าทุกคนต้องซ้อมเยอะๆ ดนตรีคือการซ้อมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ไม่อาจจะไม่ใช่ดนตรี ทุกคนก็ต้องซ้อม ตั้งใจกับมันครับ แค่สิ่งสิ่งเดียวเราตั้งใจกับมัน เป็นเส้นทางของเราสิ่งที่เราชอบครับ เราต้องคิดเสมอว่ามันคือสิ่งที่เราชอบเรารัก และเราก็ต้องทำมันให้ดีขึ้นมาครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณพี่แบงค์มากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับ